ในโลกของ Roblox ที่มี map ผุดขึ้นมาไม่เว้นแต่ละวัน มันได้มีอยู่ map หนึ่งครับ ที่เรียกได้ว่านี่มันเป็นอนาคตของ map สายอนิเมะกันเลยทีเดียว นั่นคือ map อย่าง Anime Ranger X ครับ map นี้เนี่ยจะเป็นการผสมผสานระหว่างการเล่นเกมแนว Tower Defense กับ Real Time Action อย่างผสมผสานลงตัวนั่นเอง ซึ่งผู้เล่นนั้นจะสามารถเลือกตัวละครจากอนิเมะชื่อดังมากมาย เพื่อร่วมมือกับเพื่อนๆ ปกป้องโลกศึกอันดุเดือด ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันเป็นของคนไทยด้วยนะครับ ก็เลยทำให้มันได้เกิดกระแสไวรัลมากๆในหมู่ของคนไทยกันเลยทีเดียวล่ะครับ แต่ไม่ทันไรจากความรุ่งโรจน์ในช่วงแรกของ Anime Ranger X ก็ต้องเผชิญกับดราม่าครั้งยิ่งใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการ Roblox ประเทศไทยกันเลยทีเดียวล่ะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารื้อฟื้นเรื่องมหากาพย์ดราม่านี้ตั้งแต่ต้นจนจบ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้าง
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมจะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเรื่องของดราม่าของ Anime Ranger X นะครับ โดยดราม่าทั้งหมดเนี่ยได้เริ่มเกิดในวันที่ 24 เมษายนนะครับ มีผู้เล่นบางคนนะครับได้สังเกตว่า เฮ้ย Content Creator บางคนเนี่ยได้รับของพิเศษจากตัวเกมโดยที่ไม่ได้มีการแจ้งหรือมีการอะไรล่วงหน้าเลย ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยในหมู่ผู้เล่นทันทีว่า เฮ้ย ทีมงานกำลังจะเอื้อผลประโยชน์ให้กับกลุ่มคนบางกลุ่มหรือเปล่า จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงใน community ครับ แต่หลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีการเข้าไปคุยกับคนที่เป็น Content Creator Manager หรือ CCM นะครับ ก็ได้มีข้อสรุปนะครับว่าเขานั้นได้มีข้อผิดพลาดในการสื่อสารนั่นเองครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดในของหมู่ผู้เล่นนะครับ และเพื่อความรับผิดชอบนะครับทางด้านของผู้พัฒนาเกมนั้น ก็ได้ตัดสินใจปลด Content Creator Manager คนนี้ออกไปจากตำแหน่งในเวลาต่อมาล่ะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วนะ ส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดเป็นการเสกของให้กับ Content Creator เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะแปลกสักเท่าไหร่ เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ Marketing ที่ทำให้คนนั้นอยากเข้ามาเล่น เพราะว่า Content Creator เขาก็มีชื่อเสียงมีอะไร ซึ่งคนก็สามารถเข้ามาดูคลิปของ Content Creator ได้ มันก็มีแรงจูงใจที่อยากให้เข้าไปเล่นเกม ซึ่งอ่ะที่ถามว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าผมเคยได้มีกรณีอย่างนี้ใน map ของ JoJo Blocks นั่นเองครับ ถ้าเกิดใครลองย้อนกลับไปดู map JoJo Blocks ที่ผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอไว้ มันได้มีส่วนที่ผมนั้นได้อัดเรื่องเกี่ยวกับที่ว่ามีลุงพีอยู่หน้าคลิปวิดีโอ ซึ่งคลิปนั้นแหละเป็นเซิร์ฟผู้พัฒนานั้นได้ทำการเสกของให้นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวผมก็อาจจะมองว่าเฮ้ยอันนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่อย่างใดอะนะโอเค และดราม่านะครับผมก็ไม่ได้หยุดที่เรื่องของการแจกของแต่อย่างใดนะครับมันก็ได้เกิดประเด็นใหญ่อีกหนึ่งประเด็นขึ้นมาครับนั่นก็คือทีมงานหรือผู้พัฒนาเนี่ยได้เลือกใช้บุคคลที่เป็นเจ้าของค่ายสคริปต์แฮกชื่อดังมาช่วยทำการแก้บั๊กและเสริมระบบการป้องกันภายในเกม Anime Ranger X นะครับซึ่งในมุมมองหนึ่งเนี่ยถ้าเราว่ากันตรงๆ การตัดสินใจเนี่ยอาจจะมีเหตุผลนะเพราะคนที่สร้างโปรแกรมโกงย่อมเข้าใจดีครับว่าช่องโหว่มันคืออะไร และรู้วิธีการป้องกันดีกว่าคนทั่วไปแน่นอน ซึ่งเคสแบบนี้เนี่ยมันก็เคยมีกับเรื่องของ Roblox ด้วยนั่นเองที่ได้ทำการจ้าง Synapse มาเป็นคนจัดการเรื่องเกี่ยวกับโปรนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับ เรื่องกลับร้อนยิ่งกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่าเจ้าตัวคนที่เป็นเจ้าของสคริปต์แฮกชื่อดังคนนี้นะครับได้มีการอัปโหลดคลิปวิดีโอ showcase แฮกของตัวเองอย่างโจ่งแจ้งเลยครับว่าแฮกของเขานั้นสามารถทำอะไรได้บ้าง และการทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการเปิดประตูให้ผู้เล่นนั้นได้สงสัยว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะจ้างคนนี้มาดูแล แล้วทำไมคนที่คุณจ้างมาดันกลับมาทำแฮกของเกมตัวเองได้ หลายๆ คนก็เริ่มจะรู้สึกว่าความเชื่อมั่นใน community ของเกมเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเสื่อมถอยลง แล้วคนก็สงสัยกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แต่เอาจริง ๆ แล้วถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมก็รู้สึกว่าผมไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจครั้งนี้อะไรเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าอะใครหลาย ๆ คนอาจจะพูดว่าเฮ้ยไอตัวโปรตัวนี้เนี่ยมันก็ทำอะไรได้คล้าย ๆ กับ macro คือจริง ๆ เรียกได้ว่ามันแทบจะไม่ได้ทำอะไรกับตัวเกมมากขนาดนั้น แต่ผลสุดท้ายแล้วมันก็คือโปรไง และมันก็เปรียบเสมือนการทำลายความเชื่อใจกับผู้เล่นโดยตรงอีกต่างหาก และเมื่อประกอบกับข้อกล่าวหาหนักๆเหล่านี้ที่ตามมานะครับ มันก็ได้มีคนถามมาอีกว่าเฮ้ยการที่ปล่อยให้คนที่เป็นเจ้าของสคริปต์เนี่ยมาเป็นคนที่ช่วยดูแลอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนเอี่ยวกับการขายแฮกหรือหาผลประโยชน์จากการโกง map ตัวเองอยู่หรือเปล่า แม้ทีมงานจะรีบออกมาแถลงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอย่างชัดเจนนะครับ แต่สายตาของผู้เล่นจำนวนมากก็รู้สึกว่าความเสียหายเนี่ยมันได้เกิดขึ้นไปแล้ว หลังจากที่มีกระแสดราม่าในวันที่ 24 ไม่ทันไรนะครับ วันที่ 25 วันต่อมา map Anime Ranger X นั้นได้ถูกลบออกไปจากแพลตฟอร์มของ Roblox ครับใครหลายๆ คนที่พยายามเข้า map ในช่วงเวลานั้น ก็จะเจอกับหน้าต่างที่เขียนว่า this experience is unavailable หรือไม่สามารถเข้าเล่นได้ในขณะนี้ โดยที่ไม่ได้มีการประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้าแต่อย่างใดเลยว่า map ของเขานั้นได้ถูกลบจากอะไร ในช่วงแรกนะครับ ทีมแอดมินของ Anime Ranger X นั้นก็ได้ออกมาแจ้งเพียงสั้นๆว่า map ของเขานั้นโดน DMCA แต่ก็ยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าเนื้อหาส่วนใดเป็นส่วนที่มีปัญหาที่ทำให้เขานั้นได้ถูกยิง DMCA นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้คนนั้นได้เกิดการคาดเดากันเยอะแยะมากมายว่า map ของเขานั้นได้โดนลบจากอนิเมะหรือเปล่า หรือโดนลบจากอะไร แต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนั้นไม่นาน ทีมงานก็ได้ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่า map ของเขานั้นไม่ได้โดนลบจากอนิเมะอะไรแต่อย่างใด แต่นั่นเป็นการถูกลบจากการที่เขานั้นนำ UGC item ที่เป็นของโจโจ้มาใช้นั่นเองครับ ซึ่งคนที่เป็นเจ้าของไอเทม UGC คนนั้นก็ได้มาเห็นว่าเฮ้ย map Anime Ranger X นั้นใช้ UGC ของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต ก็เลยทำให้เจ้าของ UGC เนี้ยทำการยิง strike ใส่ทางด้านของ map Anime Ranger X แล้วก็ทำให้ map นั้นถูกลบนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเพื่อใครจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันโดนอย่างเงี้ยอ่ะถ้าพวก map อื่นๆ อย่างเช่น map Anime Design ของพี่ซินเนี้ยทำไมถึงไม่โดน มันเป็นเคสที่แตกต่างกันครับ เพราะทางด้านของ map พี่ซินเนี่ยใช่อยู่ที่เป็นการนำเอาอนิเมะต่างๆ เอา UGC ต่างๆ ไปไว้ใน map ของเขาก็จริง แต่การสร้างรายได้ของตรงนั้นน่ะมันคือเปรียบเสมือนกับการทำนายหน้าหรือ Affiliate ครับที่เราเนี่ยเหมือนทำช่องทำอะไรไว้สักที่หนึ่งแล้วก็เอาของคนอื่นนะหยิบมาขายหยิบมาขาย สิ่งที่ map อย่างนั้นน่ะมันทำนั่นคือเมื่อมีคนซื้อนะครับ map พวกนั้นจะได้รับส่วนแบ่งนั่นเอง ซึ่งณตรงนี้เนี่ยทางเจ้าของไอเทม UGC ส่วนใหญ่ก็มองว่าเฮ้ยมันก็ถือว่าแฟร์นะเพราะผลสุดท้ายแล้วเขาได้ตังค์คุณก็ได้ตังค์ด้วย ก็ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งก็พูดได้เลยว่าไอเรื่องดราม่าทั้งหลายเนี่ยมันก็เกิดข้อพิพาทปวดหัวเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายแล้วนะครับทางแอดมินนะครับก็ได้มีการแจ้งว่าเดี๋ยวข้อมูลในเกมเนี่ยจะไม่มีทางโดนลบเลย และตอนนี้เนี่ยได้มีการติดต่อ support ของ Roblox ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ Roblox Support ปิดเสาร์อาทิตย์ครับ ตลอดระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน ดราม่าของ Anime Ranger X นั้นได้ประทุและลุกลามอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ผู้เล่น Roblox ประเทศไทยได้พูดถึงในช่วงเวลานี้กันเลยทีเดียวละครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ของความผิดพลาดในการสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับการแจกของให้ Content Creator นำไปสู่การตั้งข้อสงสัยเรื่องเกี่ยวกับความโปร่งใสของทีมงานลามไปจนถึงการตั้งข้อพิพาทว่าเขานั้นอาจจะมีการเอื้อประโยชน์เกี่ยวกับการขายโปรแกรมโกงหรือเปล่า และสุดท้ายแล้วการโดนลบ map จากแพลตฟอร์ม Roblox เอง เรื่องเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์ UGC ซึ่งถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ร้ายแรงตามกฎของแพลตฟอร์มนั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอยู่ดีแหละครับ ว่าอนาคตของ Anime Ranger X นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาเพิ่มเติมข้อมูลอะไรกันสักนิดสักหน่อยละกัน ถามว่าทำไมตัวละครใน map ของ Anime Ranger X เนี่ยถึงได้ใช้ UGC ของคนอื่นนะครับ ตัวผู้พัฒนาเองก็เหมือนจะมีการพูดออกมานะครับ ว่าที่เขานั้นเลือกที่จะใช้ UGC พวกนี้เพราะตอนแรกเขาไม่ได้คิดว่าตัวเกม Anime Ranger X จะบูมตั้งแต่วันแรกๆ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเกมนั้นเลือกที่จะใช้ UGC พวกนี้นั่นเอง แต่เอาจริงๆ แล้วตัวเกมเนี่ยก็มี plan ที่จะ remodel พวกตัวละครพวกนี้อยู่แล้วนั่นแหละครับ แต่กลายเป็นว่าพอหลังจากที่เกมเนี่ยได้โดน strike ไปก็เลยทำให้ต้องรีบ remodel อะไรก่อนที่จะกลับมาเปิดอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับ